สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปอปายวัสุคุณสุคนนะเจ้าค่ะพบกับอมรากากี ราชนีแห่งท้องทุ่งนาอยู่ด้วยกันไหมจ้าจ้าจ้ากับอัมมรากากี ฉันสวยและก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีบีมีตุ๊กตาบรายสุดท้ายอ่ะสุดท้าย มาถามเบิ่งน้องทำสิพาไปใช้เจ้าคะดึกมืดปะนี่
อย่าเล่นอย่าเล่นอย่าโยกนะ
สวัสดีค่ะน้องทามไปสายลูก
สบายดีป้าลุง
สบาย
น้องเหมย
อย่าเบ็ดป้าลุง
อ้าวผู้ใดทางหลังนะ
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
ผีก็มากับบริกลับ
พาลูกพาหลานไปยามเบ็ด
ไปหาเบ็ดกบนะคะเจ้าค่ะ
ไปไป
อยากนั่งจะไปยามกบยามเบ็ดกบนะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเนาะว่าเขาเยื่อง เยื่องกบหรือยามเบ็ดกบเนี่ยใดเนาะพี่น้อง ครูแฝกก็ใส่ไปทั้งพูนเขาเจ้าไปเยื่องเลยพี่น้อง เออน้ำกับทัน วันนี้ก็จะพาดูน้องทำ
ไม่หลอน
เยื่องเบ็ดกบเจ้าค่ะ
โอ้ยหลอนเนี่ยมันไปแล้ว
มึงที่เข้าไปยังหรอย
เยื่องไปกะสิเสียบพี่น้อง
ทอดเห็นหยัง
นี่ไม่เยื่องเบิดแล้วก็สิเสียบเสียบขี้กระเดียนเจ้าค่ะ
ไปย่างไปลงพู
นี่ขี้กระเดือนพี่น้องใช่ปะ
พูตรงลงไปพูน
นี่ค่ะขี้กระเดือนไปตะกินบ่ค่ะแซ่บแซ่บพี่น้อง นี่กบมันมากกระดอก
พูลงพูลงตรงลงไปกกรุงเขาป้าผู้บอลมันสิถึง
โอ้ยนะ กูเลยมาบังไฟ เมื่อจะก้อนกูมีไฟไงเออ
ปกติเขาก็ไปเยื่องสองพะลูกเลยพี่น้องไปเยื่องไปยาม แต่เมื่อนี้สิพาพี่น้องมา มาเบิง
ผมเนี่ย
วิธีเขายามเบ็ดกบ ใส่เบ็ดกบเจ้าค่ะ
ไปเดี๋ยวสิไปเอาเบ็ดเฮา บ่กินบด
ใช่
กินบ่บด
มันกินเหงื่อเบิดอีกแล้ววะ
เหยื่อเบิดอีกแล้ว
เอาพูด
ยังอยู่
เหยื่อเบิดต้องเสียบเหยื่อเจ้าค่ะ
โอ้น้ำกระแหง
ไปนะบังไฟนะ
เอาอีกเลย
อะไรนี่ใครบังนะ
เอาคือบ่มีกบหัน
สายขั้นใดอีก
มันละลงไปคือลงไปเลยเลย
ท่านได้ติดเบ็ดจักโตอยู่
เอาบ่กินบ่
ตอนนี้ยังเหลืออยู่บ่มีกบกินพี่น้อง กบยังบ่กินนะเจ้าค่ะขี้กระเดือนยังไง
มึงแน่ปลาซิวน่ะ ปลาซิวขอน
ปลาขอนพี่น้องปลาขอนยุ่ยยุ่ยยุ่ย
แล้วก็บาปานพ้นบ่มาพี่ลงคันลุมพี่
นี่ถามถึกแล้ว พี่น้องมันก็ติดเบ็ดแบบนี้แล้วเจ้าค่ะนี่
เอากอตาหมอ
โอ้ก็ตามอลินะ
นี่เจ้าค่ะ
อืมก็ตา
การดูหาอยู่หากินกับบริซื้อเขาเจ้าค่ะบ่หาอยู่หากินกับ
เอานี่
เสร็จอะไรเนาะเจ้าค่ะ ตลาดน้อยก็เริ่มบ่มากันแล้วค่ะ ไปในเมืองก็ยาก
โอ้คือตัวใหญ่
ท่านบ่มีเวียกอะไร
โอ้ตัวใหญ่เลยนะ
มันดิ้น ถูกแล้ว
ถืออีกแล้วตัวนี้เจ้าค่ะกบหน่อยพี่น้อง
พระ
อ่ะปลดปลดปลด
เอา ปดบ่เป็นอันนี้ไม่ปด บ่เป็น ไปหาเห็ดอีกแล้ว
ถึงแล้วบ่ นี่ไงกบหน่อยพี่น้อง
เอาไอ้ไม้เธอเอา เอาตั้งไว้เนี่ยให้อีพ่อมาปลดเอา
ตรงนี้ถ้าบุญยังกับเพื่อฮอดบื้อเศร้ามันก็สิหลุดเด้อพี่น้อง
พ่อนี่เด้อพ่อนี่พ่อบอกมีบ้างนะฮะเฮ้ย
มันก็สิหลุด
โอ้พูดตรงเลย
มันอยู่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
มามาพี่น้องมายังกบน้ำกันเจ้าค่ะยังเบ็ดกบน้ำกันนะเจ้าค่ะคู่แฝดกับพูดพี่น้อง เห็นไฟอยู่กลางทงมิบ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 อยู่พอ
โอ้ยทำเห็นกบน่ะ
บ่เห็นบ่นะนี่นี่ เออ
บ่ต้องทอดให้พ่อ
ถูกอีกแล้วเจ้าค่ะถูกอีกแล้วนะเจ้าค่ะ
คือบ่ว่าให้พ่อ
เออ
ตึกอีกแล้วจ้า
พอแล้ว
เออ
เอานี่
เสียบไว้หันละ
กบมีหลายเนาะ
เอากบทางไหนบ่เนี่ย
พี่ทั้งที
เอาทางไหนควร
พุละพุละไปทางมังคำพุละ
บรรยากาศตอน
ละตรงไปพุละ
ดึกๆนะเจ้าค่ะก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง
โอ้ยบ่มันถือลายมันอยู่ตรง ถึกแล้ว น้ำผ่อนปลาลูกหวกไปเลย แล้วหลังหนึ่ง
เอามาละ
ถูกบ่
ได้อีกแล้ว
ถูกอีกแล้วเจ้าค่ะ นี่แหละวิธีใส่เบ็ดพี่น้อง
โคตรกับโบเป็นเนาะทำเอ้ย
ไม่อีพ่อ
มันก็สิเกาะคางมันไหวพี่น้องก็จะออกบอกเจ้าค่ะ
ต้องแต่งต้องแต่งพี่น้องเอ้ยบ่เสียงต่ำต่ำ ตัวบนใหญ่
พุ่นเขาอีกจักหน่อยนึงมันก็สิโตใหญ่พี่น้อง
พอดีปนแซ่บ
ถือว่าใหญ่เลยนี่อยู่หน้า
ปาดหมดมาเลย
อยู่หน้าฉันยังไม่ได้ใหญ่ปานนี้เด้อ
พานางเถามาทรมาน มันทรมาน ในหัว หัวใจ สายถึงอีกแล้วบ้า ถูกอีกแล้วเจ้าค่ะ
เอาต่อ
มาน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 เจ้าค่ะ
เป็นลังหนึ่งนะ
มามามา
เอาขั้นนี้ไหม
มามาระวังด้วยค่ะ จุดปะ
เออบ่กินก็ขึ้นไปเรื่อยๆ
ปลดเอากบแล้วก็จะใส่เหยื่อไว้ต่อเด้อพี่น้อง ก็จะใส่เหยื่อไว้ต่อมื้อเช้าก็สิได้มาหยามอีกทีหนึ่งเจ้าค่ะ ถืออีกแล้วบ่ ตัวใหญ่บ่กบน้อยพี่น้องเป็นกบน้อย
พอดีป่นเส้นไม้ส้มแซ่บจำนี่
โอ้ยป่นแซ่บเลยเฮ้ย
เออ ต้มกับเปื่อยไว้ๆเนาะกบมันน้อยกบใหม่เนาะ
นี่เจ้าค่ะหน้าตากบประมาณนี้นะคะ
ถึกอีกแล้วว่ะ ถึกอีกแล้วเฮ้ย ถึกอีกแล้ว
คำยามคือมันแท้น้องคำยาม
ตัวใหญ่เหรอ
ตัวน้อยน้อยนี่
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่อยู่
มันอ้วน มันอ้วน
ตัวอ้วนแท้เมื่อตัวนี้ตัวอ้วนแท้
นี่ค่ะพี่น้อง นี่กบหน่อยป่นแซ่บแซ่บนะจ๊ะกบบ้านเฮาแซ่บนะคะ
ต้มแป๊บเดียวเปื่อยเนาะ
หลายปีนี้กบหลายพี่น้องมีหลายรุ่นเจ้าค่ะรุ่นมีหลายรุ่น
โอ้ยนี่หลอนไปแล้วเฮ้ย ถึงแล้วถึงแล้ว ตัวนี้ให้กันง่ายบ่
นี่เชอร์นี่เชอร์
โอ้ยตัวนี้บ่
ส่วนมากก็จะชุด
จ้อยก็ง่าย
รุ่นเดียวกันนะ
เดียวกันแล้วกบอันตัดหางพร้อมกัน
ทางไหนต่อพ่อ
อืม
หัวหัว
อาจจะรุ่นเดียวกันพี่น้อง
ขัวขัวขัว ตามขัวอยู่สาย
โอ้ยใต้
ต้องหาเลยพี่น้องต้องหาอยู่หากินด้วยท่านั้นก็จะบ่มีอยู่มีกินนะเจ้าค่ะ
ขัวไม่ได้
เพราะว่าไก่บ้านไก่เมืองไก่ตลาดเนาะยิงเนาะ
เออ
ถ้าเฮาบ่หากะ
ตามมาก็ไม่กินจะไปซื้อข้าวอย่างเดียวก็บ่ไหวนะคะพี่น้อง
อืม เนาะ สิมัวแต่มาสงสารบ่ได้กินนะคะ
แบบแบบนี้มันสงสารแบบว่า
เนาะ
มันจะเกิดมาเพื่ออัน
เออ เออตรงขึ้นไปหันแล้ว
เนาะ
นั่นจะ
มันเกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์
มนุษย์
อืม
มนุษย์ก็ต้อง
แบบวงกรวงวงจรไหม
คุณดู
วงจรชีวิต
รุดแล้วรุดไปอีกแล้วตัวนี้นะ คุณนะเห็ดตะห้อยเพิ่นยัน ยังคุ้นอยู่ได้ ตัวนี้ได้รุดบ้ารุดอีกแล้วตัวนี้จ้ะเบ็ดติกว่ายังอยู่ตัวนี้
อยู่สาย
เฮ้ถึกแล้วค่ะ
นี่โชแกื
อ มถึกอีกแล้วค่ะ
กบหน่อยพอดีกินพี่น้อง ป่นก็แสบนะป่นมือสะด้วยเนาะ
เปิดเปิดจะนำมาสมเลย
ก่อนหมูฮาสิไปอันนั้นนะเฮ้ยก่อนหมูฮาสิไปเลี้ยงเฮ็ดมือบ่เป็นเลี้ยงเฮ็ดพี่น้องมือที่เจ๊เจี๊ยบนอนอยู่มื้อนี้ค้างคืนบ่ได้เมื่อคือว่ามื้อว่าสิพากันไปหาเฮ็ดแต่เช้าเจ้าค่ะ
ใจนะ
เพิ่นว่าเฮ็ดป่าเฮ็ดสมปีน่ะแหละนะมองออกก็เลยว่าสิ
ตาบเด้อเจ๊
พากันไป
ฮะ
เฮ็ดตาบเดี๋ยวนี้
เออเขาว่าเขาว่าเฮ็ดออกนะฉันก็เลยว่าเออนอนกับอำลาไปหาเฮ็ดลูกเจ้า
เขาไปว่านนี่เพิ่นก็ได้ได้เฮ็ดตาบเพิ่นเนาะ
ก็บ่ว่านะสิชวนฉัน สิชวนฉันไปนั่งเฝ้าให้มันแจ้ง
ไปตั้งแรงไปแล้ว
โอ้ยกระบอกปานนั่นเลยเฮ้ย
เนาะ
เดี๋ยวก็ <laughs> บ่ได้เฮ็ด เอาแสงอย่างนั้นน่ะ โอ้ย อุ้ยอุ้ยแสงอย่างนั้นน่ะ
แล้วแค่
โอ้ย
เฮ้ย
อย่ามาลาไปใช้ได้ปะ โอ้ยแสงอย่างนั้นน่ะ ทามมาหน่อยแม่
เฮ้ย
โอ้ย เมื่อยแสงอย่างนะเบ้ย ว้าย กูเตือนว่ากูจะมาแสงอย่าง
อุ้ยเสียงหมาหอนพี่น้องเสียงหมาหอนเจ้าค่ะ
มากันหอนเว้ยแม่งเลยล่ะ
ไปไปไปคำเลิกแล้วพี่น้อง อยากเมียแล้วนะเจ้าค่ะเมียยางแล้วกบก็ได้หลายแล้วพี่น้อง นั่นนั่นนั่นพูดพูดอยู่เจ๊พูด
ว่าตัวน้อย
ติดอีกแล้วจ้า ตัวนี้ปอบไม่กินนะคะ
อืม
นี่ค่ะกบหน่อย
พ่อกบถึกเบ็ด
นี่ไอ้โต๊ด
มาปลดเอา
ไหน
เดินต่อไปจ้าพ่อเบ็ดยังบ่เบิดนะเจ้าค่ะ
มามามากำลังม่วนกำลัง
สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่ผ้าถุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย ต้องหาอยู่หากินแบบนี้แหละพี่น้อง เยื่องกบเบ็ดเยื่องเบ็ดกบเจ้าค่ะ
พูดต่อตามนะ
ใช่
นี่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  ถึงอีกแล้วค่ะพี่น้อง
ปลดอะไรมาเท้าย่านยังคะ มาทุ่งไห้ทุ่งนากับพายกระเป๋าค่ะพายกระเป๋ามีเงินหลายบ่คะ
โอ้ย
แล้วก็สิมาลอดต้นกลางทุ่งนี่หรอก
อืม
สิมาป่นยังมีแต่ขี้ขมากเลยอยู่นี่
อยู่ด้วยนะ
หาขาวอยู่บ่
ตัวน้อยบ่ฮักก็ได้
ตัวน้อยหลายห้าก็บ่เอา
บ่แม่นกระเป๋าเงินฉันนะคะ
ตัวน้อยก็เมื่อปล่อยไว้อยู่น้องพี่น้อง
ทุ่งขี้ขมากฉันเด้อค่ะ
พี่ไปกับผี
ย่านผีหักไปกับผีไผเป็นผีบัดที่เนี่ย
เจ้าเฮ้ย
โอ้ยจะมาย่านป้าบัดนี้
บัดมาน้ำกันบัดที่ว่าบัดว่านั่นน่ะนะทำเอ้ย
เออเพราะว่าป้าเป็นผี
อยากเรียกมากับผีมาดาม
ดึกๆมาก็สิได้ยินเสียงเขียดที่หน้าห้องเป็นออดแอดออดแอดสักค่ะบรรยากาศตอนดึกๆนะเจ้าค่ะ
ขึ้นกับขั้นเลย
ถึกอีกแล้วจ้า
ถูกอีกแล้วค่ะ
ไป
นี่พี่น้องก็สิใส่หมองน้ำขอนแล้วจ้ะ จะมีกบ กบก็สิมากินปลาขอนนะ
กบรุ่นลังพี่น้องไอ้รุ่นก้อนน้ำน้ำแห้งตายป้าเบิด
ฮะ
ยังโตต้วมต้วมทำว่ะ
ใส่
ดึงอ่ะ
คือสิโตใหญ่เนาะ
ตัว
โตต้วมต้วม
ก็สิใส่หมองอันที่เป็นน้ำขอนนี่พี่น้อง
นี่มา จ้วม
น้ำขอนประมาณนี้ก็ใส่ได้ที่มีเห็นดินแหน่จักหน่อยหนึ่ง
น้ำลายกับไรนะ
จ้
นี่
คะ
วม
หัว
นี่
เอาเอา
กบก็มีพี่น้องนะ
เอา
หัวกบกำลังใหญ่มันมีหลายรุ่นพี่น้อง
พ่อเอา
โดยโดยโดยไว้แล้ว
มีหลายรุ่น
จะเห็นตัวนั่นบ่
หัวกบกำลังออกขาก็มีเจ้าค่ะ
ไว้เบ็ดก่อน น้ำแห้งปลาเบ็ดคอ
อย่าบังแท้เขาเห็นฮะ
ถ้าน้ำแห้งกว่านี้
ไม้ไผ่นะ
กบน้อยรุ่นใหม่มันก็สิบ่เหลือพี่น้องฝนก็บ่ตกเจ้าค่ะ
ล้างไม่หลอนนะเฮ้ย
ยังกบยังกบด้วยกันนะเจ้าค่ะยังกบกับอมราแล้วก็หลานเจ้าค่ะ
ทั้งนั้นกระถือกทั้งนั้นกระถือกอ้าวถือกทุกล้างแล้วแบบนี้
นี่ค่ะกบน้อยพี่น้อง บรรยากาศก็จะได้ยินเสียงแมลงร้องอยู่ด้วยนะเจ้าค่ะ
โดนลงฟ้ามนะ ฟ้าม ก็โดโดโด
ตามตามของทำได้อีกแล้วนะ
จกเบิก
โอ้ยมาสิครบเอาไหม
มาตัวนั้นกระถือด้วยนะ
บ่กินหรอก
ห้ามกินนะ
เบิ่งลูก
ตัวใหญ่บ่แม่
ออกไปจนกา
อืมบ่ใหญ่ปานใด
ผู้แม่ตัวฟังผู้แม่ผู้
นะตัวนั้นกระถือข้อห้องบริเอาพ่อบ่เห็นหนังถึก
เอามือไปปล่อยน้องๆตัวน้อย
ฟังนางกระสือ
ต้นกล้าห้ามกิน
บรรยากาศตอนดึกๆนะเจ้าค่ะยังยังกบอยู่เจ้าค่ะ เอา นั่งไปนั่งมาไป มาพ่อเบ็ดถือกบ กบถือเบ็ด นี่อีกตัวหนึ่งเอาไหมครับ
นี่แต่มันนอนตัวนะ
คือหาลางเลียนเลยว่านี่
ตัวเหมา
ป้าตัวหาล้างเล่นกันเริ่มละ
บ่ได้ไปทางนั้นนะบ่เห็น
ปลดเอาปลดเอา
กดเอาเออละลืม
ได้ละจ้านี่ตัวหนึ่งตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่ตัว
ตัวใหญ่ปะตัวนี้ตัวใหญ่เนาะ
ตอนนี้น้ำอ้าวเจ้าบดเป็นเจ้าบดทำไม
จะปลดไปจะปลดแต่แม่ว่าจะ
ไปไปยังยัง
เอาถืออาพาม
มื้อเช้าอันเฮาไปหาเห็ดบ่ได้เธอก็เอาเมื่อให้แม่เธอป่นเจ้าค่ะ เอามื้อเช้ามันก็ได้หลายได้
เอออยู่ใส่ก็ได้
ได้สองสามโลพุ่นได้
วันนี้ก็ยังได้หลายเลย อ่ะ อือหือ
พอดีป่นแซ่บพี่น้องเอ้ยกระดูกกับแข็ง
ได้เป็นโลเลยเด้อจ้า ม่วนเว้ย มาทำพี่
ทางหน้าเธอมันยังบ่ใหญ่แม่นบ่
บ่บ่
พดน้ำลังมาจาก
มันง่ายที่ไปเออมันน้ำลาย หัวมันอะไร
ขนาดหวกมันยังบ่ค่อยมีเนาะ
บักก้าเด้อบักก้าเด้อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
เบ็ดกอดังเด้อก้าเด้อ
ถือแป้งทุกลังเลยว่ะ
เนี่ยไว้แบบว่าก็ดังนี่ก็คือ
ยังไม่กระถึกแล้ว
ถูกอีกแล้วจ้า
มันหล่นขึ้นไปนี่
เออ
กบหลายพี่น้องกบหลาย
ง่ายเลยเนาะ
คนใส่นะบ่เว้าพี่น้องเอ้ยเฮาบ่ใส่เขาเจ้าก็มาใส่เจ้าค่ะคนในบ้านน่ะร่างรุ่นๆวัยรุ่นเขานะเขาใส่ขายพี่น้อง โลละร้อยห้าสิบบาทเจ้าค่ะ โลหนึ่งบ่แม่นน้อยๆเด้พี่น้องเอ้ย กบหน่อย
ใส่ไม่ใส่ เอาไม่ใส่ มอแมน มอแมน
ลงลงไปลูกทอดข้าวชุ้งเลยเดียวหัน
ฮะ
น่ะ
เออเอออย่าไปหอมแห้ง
ทั้งหมาทั้งคนเจ้าค่ะ โปดเธอนะโปด
โป๊เจ้านะ
เธอเปิดบ่เป็นบ้า
เออ
โอ้ย โอ้ยเธอคือเปิดเนี่ยตัวนี้นะ
ก้าเบ็ดก็ดังได้ต้นก้า
อ๋อไอ้คือเปิดเนี่ยตัวนี้นั่นปะ
ให้นางปลดให้โอกาสนางปลดก่อนนะเจ้าค่ะไม่ดูค่ะ
เป็นอย่างละป้า
เปิดเนี่ย
ถึกแล้วนี่ นี่
บ่เห็นจ้ำ
ยังมันว่า
ปลดเอาไม่เท่า
แม่นว่า
ยังมันว่า ยังมันว่าได้นั่งเพื่อใจมาหอมแก้ม เอาแต่งตัวเองมัน บ่แม่นและแต่ละเพลงมัน
แต่ละจ้า
บ่แม่นมันเป็นบ่เป็นจังว่าเอา
ถึกดีอยู่พี่น้องถูกอีกแล้วเจ้าค่ะ
ถึกดีพี่น้องเอ้ย มันก็ม่วนเลยนี่นะ
อย่ากอดวะ มามันพอกินเบ็ด
สาวน้อยบ้านนาสับปะบ้านทุ่ง
ว้าว ตัวนั้นก็ถือป่ะ โอ้ยตัวนี้น้อย
อยู่บ้านเฮามวนแท้ละนะ
กินปลากินปน เอากินปูกินปลากินป่น
เลี้ยวเอาก็กรุงพี่ไหม
นี่นี่นี่
เอาก็กรุงแล้วก็ตรงลงเลยป่ะนี่
บ้าน บ้านกับยังเหี่ยว
พี่น้องหมากำลังก้นหยาบหยาบ ย่างตามอัน เจ๊เจี๊ยบเจ้าค่ะ อีน้อยละดูมันได้เดียวนี่นะ
แต่ดูมันก็ยากนะ ผมไม่ซ้ำ บ่ถึกบ่
แม่น
โอ้ยไม่ใส่
ไม่ถูก
กูเห็น
ตกไป
กูเห็นฮอตเบ็ดโอ้ยฟางไผ่
ตกไปไหม
ตรงมามา
มามามาสอบเมื่อแหละพี่น้องเอ้ย
มาเลย ไปบ่มีน่ะ
มามามาหอดเทือนแล้วหอดเถียงแล้วเจ้าค่ะหอดเถียงแล้ว เรามาดูกันนะเจ้าค่ะว่าได้หลายบอ
มาเนี่ย มาเนี่ย
ของออกมา
มามาถอดใส่ทางเอาเฮ้ย มาถอดให้แน่เอา
ทางมาถอกเบิ่งดูให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำว่าได้หลายบอ
ไปไป
อมไอ้ทอง
มาดูกันนะเจ้าค่ะถอกทำเปิดเปิดฟ้าของ
มาเปิดจะช่างมาเลยล่ะ
ถอกลงไป
ดับ ว้า เอาลงเคาะลงยังบ่เบิด
ขอลงขอลงอีกผุนพี่น้อง
เคาะลงยังบ่เบิด
กบน้อยเจ้าค่ะกบน้อยกบน้อยโอ้ยไป
โอ้โห ว้ายเจ็บอ้ายลงแล้วจับแม่
บริหารคามัน
ไปรถ
ปล่อยมันไปอยู่เทศกาล
ตัวน้อยตัวใหญ่ร่วมกันพี่น้องเจ้าค่ะ
มาแล้ว
มาถึงนี่ก็แสดงลาพาจากแล้วเจ้าค่ะพี่น้องปองป่ายเบอร์สุขุสุคนเจ้าค่ะสบายด
สีบายด
สบายดี
อ่ะผักปลา
สบายด
ี
ลุงเนี่ยี
พี่น้อง
ผักปลาลุงดู
เนี่ย
ผักปลาลุงดู จ้าพี่น้องก็สิลาพาจากแล้วเจ้าค่ะ
จ้า อ้าวเร็ว
ฝากกดไลค์กดแชร์น้องข้ามหน่อยเด้อ
นั่นแน
แน่
ให้กำลังใจเด็กหน่อยแล้วก็อำมาลาด้วยนะเจ้าค่ะสบายดีจะไปนอนแล้วเจ้าค่ะ
สบายดีจ้า